อย่างหายใจเข้ามันมีอาการตึง หายใจออกมีอาการหย่อน อย่างเงี้ย ให้ร่างกาย กายหย่อน กายตึง กายไหว กายหย่อน นะ หรือมีอาการเคลื่อน สมมติว่าขยับมือขยับแขนเนี่ย มันมีอาการเคลื่อน อาการไหว สั่นสะเทือนอยู่ อย่างเงี้ย ก็รู้สึกได้ นั่นเองนะ เป็นกายทั้งหมดเลย นะ หรือบางคนรู้สึกถึงมวลกาย มวลกาย เช่น นั่งอยู่เนี่ย มันมีก้นสัมผัสพื้น มันมีสภาวะหนักหนักแข็งแข็ง นะ หรือหลังสัมผัสอาสนะ มันมีรู้สึกเป็นมวลแข็งแข็ง นะ รู้สึกแขนขึ้นมา มันมีมวลแข็งแข็ง นะ รู้สึกกายที่นั่งอยู่ มันมีมวลแข็งแข็งทั่วกาย เหมือนมวลน้ำหนัก ก็มีสติสังเกตไปสบายๆ เนี่ย ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย นะ ลมหายใจบ้าง ร่างกายที่หายใจอยู่บ้าง กายยืน กายเดิน กายนั่ง กายนอน กายคู่เหยียดเคลื่อนไหวบ้าง นะ กายเย็น กายร้อน กายตึงหย่อนไหว กายสั่นสะเทือน เป็นสภาวะธรรมที่เกิดที่กายทั้งหมดเลย ระลึกถึงมวลกาย กายแข็ง กายอ่อนเนี่ย รู้สึกได้ทั้งหมด เนี่ย ก็รับรู้ไป สังเกตไป เวลาอยู่กับตรงเนี้ย สิ่งที่จะเกิดขึ้น จิตจะเริ่ม หลุดจากโลกความคิด จิตจะเริ่มเป็นกุศล จิตจะเริ่มผ่องใส จิตจะเริ่มตื่น ใจจะเริ่มฟื้น ใจจะเริ่มฟู จิตจะเริ่มมีพลัง ใจจะถูกฮิวขึ้นมา ความทุกข์จะหลุดออก ความเครียดหลุดออก ความกังวลหลุดออก นี่ไง แค่กลับมาอยู่ที่กายคตาสติ